สำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะท่านสมพงษ์คล้อยแคล้วนะคะเข้ามาเยี่ยมชมกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ
วันนี้เป็นวัน
เพื่อที่จะได้รายงานกับผู้อำนวยการ
เจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานที่ครบรอบ
ให้ทราบถึงข้อมูลต่างๆประกอบการตัดสินใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเรา
36 ปีนะครับ ก็เป็นการจัดงานโดย
ตัดสินใจผิด มันหมายถึงความเป็นความตายหมายถึงความเสียหายกับสิ่งแวดล้อม
ศูนย์ความปลอดภัย ที่อาจจะมีการ
นะเดี๋ยวต้อง
รั่วไหลในสถานประกอบการนะ
แล้วค่อยจัดเลย อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้าย
เมื่อมีการรั่วไหลแล้วก็มีการ
เขาเรียกถ้าภาษากลางเรียกง่ายๆเรียกม้าเร็วก็คือคนที่
เผชิญเหตุ เผชิญเหตุแล้วจะทำอย่างไรนะ
กับผม นายไพโรจน์ราชสุข ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 3 ในนามผู้แทนการจัดกิจกรรม วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานประจำปี 2564 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ขออนุญาตกล่าวรายงานการจัดกิจกรรมดังนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นลักษณะให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอันตรายจากสารเคมีและสาธิตการปฏิบัติเสมือนเกิดเหตุการณ์จริง กรณีการเกิดรั่วไหลของสารเคมีจนทำให้เกิดเพลิงไหม้ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าระงับเหตุณโรงแรมโกลเด้นแลนด์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยการจัดกิจกรรมเป็นการร่วมมือระหว่างศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 3 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา ชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดนครราชสีมา และห้างหุ้นส่วนจำกัด AT Sales Service and Training ได้จัด กิจกรรมเพื่อเป็นการสานพลังเครือข่ายจป.สู้ภัยวิกฤต เพิ่มคุณภาพชีวิตแรงงานไทย และให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักถึงความสำคัญของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านความปลอดภัยของสถานประกอบกิจการ เพื่อลดอัตราการประสบอันตรายจากการทำงาน ส่งผลให้ลูกจ้างมีความปลอดภัย โดยเป็นการขับเคลื่อนนโยบาย Safety Thailand ผ่านความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย
ใส่ชุดเก็บกู้สารเคมีนะครับในระดับ A นะครับโซน hot zone นะครับก็คือ โซนอันตรายทีมที่เข้าไปเก็บกู้ครับได้ทำการขนย้าย นะครับในสารเคมีซึ่งโรงงาน ดับไฟนะครับนะคอยลดอุณหภูมิไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อควบคุมเพลิงไปเรื่อยๆนะครับนะ ทำไมเราถึงจะไม่ดับนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่เป็นแก๊สเป็นน้ำมันนะครับก็ไม่สามารถดับได้เราก็จะทำการ ในส่วนของคุมไว้จนกว่าเชื้อเพลิงนั้นจะหมดไปนะครับ เมื่อควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับเราก็จะทำการถอยทีมออกมาครับข้างล่างก็จะ คอย เคลียร์สายนะครับ ทีม safety พอครับมาอยู่ในระยะที่ปลอดภัยจากนั้นเราจะทำการ ฉีดนะครับเพื่อลด ในส่วนของความเข้มข้นสารเคมีที่อาจจะตกค้างในบริเวณด้านล่างนะครับ ทีมเข้าไปตรวจวัดคุณภาพอากาศนะครับตรวจวัดคุณภาพอากาศตรวจวัดสารเคมีนะครับในทำการ ตรวจเช็คนะครับอันนี้เข้าไปตรวจเช็คในพื้นที่โรงงานก่อนนะครับว่ามีสารเคมีเข้มข้นตกค้างเป็นอันตรายไหมนั้นปลอดภัยนะครับก็จะส่งทีมเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการเก็บนะครับ
Safety จป เราทำหน้าที่เป็นเหมือนเป็นครูประจำโรงงาน คอยชี้ว่าอันนี้มันไม่ปลอดภัยต้องแก้ไข ถ้าแก้ไขทางวิศวกรรมได้ก็แก้ไข นะครับ พวกเราต้องช่วยกันเนาะในฐานะวันนี้เป็นวันจปนะครับจปทุกระดับเลยไม่ว่าจะเป็นจปวิชาชีพจปบริหารจปหัวหน้างานนะครับ เราวัตถุประสงค์คือสร้างคนสร้างงานแต่ไม่สร้างคนพิการออกไปสู่สังคมนะครับผม
ที่จะบอกน้องๆว่าบางทีเราต้องพยายามพิจารณาพวกนี้นะครับว่าเป็นนะครับก๊าซไวไฟนะครับเป็นต้น
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตรี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดีแรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน